สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม ผลออกนะครับวันที่ 2 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง ลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับจะมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูลาวสามัคคีเมื่อวานนี้เนาะผลออก 922 02 นะครับ92202 จุดวินมี0กับ 9 แต่ว่าไม่เข้าคู่นะครับเลขเด่นหลุดนะครับ สำหรับสามัคคีวินหลุด นะครับผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิก FC ด้วยเนาะสำหรับลาวสามัคคี กับต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผลออก 458 74 ก็ถือว่าเข้า 7 วิ่งรูดตัวเน้นเลยนะครับ แต่ตัวเจาะไม่เข้าเนาะนะครับ ไม่มีเลข 7ไม่มีเลข 4 ขอไปครับไม่มีเลข 4 จับให้เลข 7ไล่หมด 76 79 72 70 กระโดดไป 74 นะครับ ต่อที่ลาว VIP นะครับลาว VIP ก็ เน้นที่เลข 9 นะครับ 9 ไม่มาเนาะมาตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข 4 นะครับแต่ว่าผมไปเน้นในผิดตัวนะครับชุดวินเข้านะครับชุดวินเข้าที่ 40 ตรงๆเลย นะครับแต่ถ้าผมจับ 4 ผมก็จะจับ 40 ชุดนี้นะครับ แต่ผมไปเน้นที่เลข 9 ก็ถือว่าหลุดแต่ถ้าว่าใครยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับจับได้ 6 ชุดนะครับก็มีโอกาสลุ้นนะครับ กับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางก็ สามัคคี V กับลาว VIP ก็ถือว่าเข้าเนาะวิ่งโลดนะครับก็ไปหลุดสามัคคีอย่างเดียวนะครับ ก็มาตามมาต่อนะครับสามัคคีวันที่ 3กับวันที่ 3 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้ผมให้ชุดบิน นะครับชุดบิน 49567 49567 ลกเด่นเล็กเด่น ผมให้4กับ9 ก็เน้นในที่เลข4นะครับใครชอบเลข9จับที่เลข9นะครับ ก็จับไปเลย4ชุดเหมือนกันนะครับก็มี49 45 46 47นะครับ3ตัวผมจับให้ชุดเดียว จับไปที่9 4 7ก็มี49กับ47เนาะเน้นให้3ตัวตัวนี้เลย แต่หลักๆผมเน้นให้ที่เลข4ครับก็ตามนี้เนาะนะครับหรือว่าใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ3ตัวไปตัดเล่นนะครับ ตัดเล่นก็มีก็ได้ที่94 97กับ47กับต่อที่สามัคคี VIP นะครับจุดวิน72 8 9 0นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่7กับ2วันนี้ผมเน้นในที่เลข2นะครับใครจับเลข7ก็ จับนะครับเพราะว่ามันน่าจะตัวเดิมเนาะนะครับอาจจะมาอีกรอบนึงก็ได้เลข7ขอจับที่เลข7เนาะนะครับเลข7 7กับ2ตัวไหนจะมา ตัดสินใจไม่ถูกเลยตัวนี้เพราะว่าเลขมันกำลังมันเท่ากันนะครับ เราก็ใช้ต้องการก็จับเพิ่มไป6ชุดแล้วกันนะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลข7เลยเนาะ นะครับ2ก็มีโอกาสมา28 29 20นะครับส่วน7ก็72 78 79 70 3ตัวผมให้ที่ จับไปที่270 970เนาะ270ดีกว่าเนาะ กับ270ก็มี ตัวที่ให้ก็คือ79กับ70 ติด10 79กับ70นะครับ79 70ก็เน้นในที่เลข7แกต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินเลยนะครับ เลขแนวทางของผมนะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะเอาเลขเด่นไว้ข้างหน้า2ตัวนะครับส่วนตัวด้านหลังก็คือ3ตัวหลังก็คือตัวประกบนะครับ ตามนี้เนาะนะครับสำหรับสามัคคี VIP ครับไปกันต่อที่ ลาว VIP นะครับลาว VIP ก็ชุดบินวันนี้ผมให้ที่ 01347นะครับ01347เลขเด่น ให้ที่0กับ1เน้นในที่เลข0ก็เจาะให้ที่01 03 04 07 3ตัวจับให้ที่307กับ เน้นจุดนี้เนาะนะครับ03กับ07ใครชอบเลข1จับที่เลข1นะครับ ก็จะเป็นถ้าว่าถ้าไม่จับหมดก็จับที่ตัวที่ผมเน้นก็ได้ก็13กับ17นะครับถ้ากลัวเลขมันเยอะ หรือใครบินเอาเลยก็ได้นะครับ ครับใครจะรับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่3เดือน7นะครับพ.ศ. 2568นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ